นี่เรามาเตรียมหญ้าแพงโกล่าให้วัวนะครับ แปลงของเรานะครับ แปลงนี้ สามไร่นะครับ กำลังแก่พร้อมปลูกนะครับ ใครสนใจก็ทัก เข้ามาได้นะครับ ใครมีวัวมีควายหรือว่า สัตว์กินพืชนะครับ นี่ แนะนำเลยนะครับนี่ ปลูกครั้งเดียวครับ ใช้ได้นานนะครับ ไปกันเลย